สวัสดีทุกคนนะครับมาอยู่กับช่วง เค็มทั้งใจใช่เธอหรือเปล่า <laughs> อ่ะวันนี้มาอยู่กับ Blue Archive นะครับในเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับในที่สุดก็มาแล้วนะครับสำหรับการอัปเดต อีเวนต์ไอดอลของเรานั่นเองนะซึ่งผมก็มาที่ตู้กาชาของน้องมารีนะครับผม มารีไอดอลด้วยเนาะอ่าตอนนี้ผมมีทั้งหมด สี่พันแปดสิบเอ็ด เพชรนะครับผมก็เปิดได้นิดหน่อยนะฮะ ก็ไม่คิดว่าจะออกหรอกแต่ว่า เปิดให้มันรู้รู้ว่าเราเปิดแล้วกันนะครับกับน้องมารีไอดอล let's go
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
อะไรครับเนี่ย
ごきげんよう。あ、小さいからってなめないで。あの、あ、
ผมยังงงงวยอยู่เลยนะตอนสภาพตอนนี้ผมอะ
あの、夢かと思った。
โอ้โห ฮะผมยังไม่เคยได้
エスアールピー特殊学園
มิยาโกะอีกเหรอ
ラピご主人様と一緒に
<laughs> โอเคโอเค
楽しい一日を始めちゃおう。
ต้องดีใจใช่ไหมเย้ หลุดแล้วหนึ่งนะ ความหวังริบหรี่มากเปิดได้อีกสองอีกแค่อีกแค่ยี่สิบโลนะครับ โอเคความหวังกูริบหรี่มากตอนนี้ หวังไม่ได้ครับช่วงนี้อาโรน่าไม่ใจดีฮะเดือนนี้
ミレニアムサイエンススクール所属、
เพราะฉะนั้นก็ตามนั้น
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
ช่วงนี้ ช่วงนี้
ここに来ました。
อาโรน่าไม่ค่อยใจดีเท่าไหร่อาโรน่าใจร้ายนะฮะ น่าเห็นไหมบอกแล้ว อาโรน่าไม่ใจดีครับช่วงนี้อาโรน่าแบบ โอเคอาโรน่าใจดี
試練が怖いとき、
ขอโทษขอโทษขอโทษ
自警団任務の延長ですね。ごきげんよう。あ、怒ってないから。
ผมยังงงๆอยู่นะแต่ว่าผมตอนนี้
本の中の物語の
มึนๆอึนๆ
小さいからってなめないで。説明や解説が必要な。
แต่มันอัปเดตแล้วก็ต้องเปิดเนาะ
正義実現委員会。
มา
ベリタスの副部長、鏡千尋。もしうちの子たちが問題を起こしたら、すぐに私に知らせて。